สำหรับวันนี้ก็ขอท่านหลายฝังแนะนำในการเจริญมหาปฏิปทานนสูตรเรื่องราวในขันธบัพเรื่องราวของมหาปฏิปทานนสูตรนี้ก็ขอได้โปรดทราบว่าผมไม่ได้สร้างขึ้นเอง ผมแนะนำท่านตามคํคสา,สสมาสั่งคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเะนั้นในตอนต้นก็จะขอนําพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟังก่อนตามที่พระเจ้ทาทรงตรัสท่านกล่าวว่าปุณณะจะปร,ะรังพิกเวหิขโคธรรมเวสุธรรมานุบัสีวิหารติเป็นต้น เสื่อแปลเป็นภาษาไทยว่าดูก่อนพิสุทังหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกคือสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือปาทานะขันห้าว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายอย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือปาทานะขันห้าท่านว่าดูก่อนพิสุทังหลายพิสุในธรรมีใน,นนี้ ย่อมพิจารณาดังนี้ว่าอย่างนี้รูปคือสิ่งที่สามารถจะสุดโสมได้อย่างนี้ความเกิดขึ้นของรูปอย่างนี้ความดับไปของรูปอย่างนี้คือเวทนาความสวยอารมณ์ของรูปแล้วล่ากรต่อไปอีกว่ายอย่างนี้ความเกิดขึ้นของเวทนา อย่างนี้ความดับไปของเวทนาอย่างนี้สัญญาคือความจําอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของสัญญาอย่างนี้คือความดับของสัญญาอย่างนี้สังขารคือความคิดสังขารนี้ไม่ไดห,หมายถึงร่างกายนะสังขารนี้ขันห้านี่นื่ความคิด แต่ว่าอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของสังขารอย่างนี้ความดับของสังขารอย่างนี้วิญญาณคือความรู้สึกอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของวิญญาณอย่างนี้คือความดับไปของวิญญาณดังนี้พิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปในภายในบ้าง แลย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมรดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมรดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาเรา่องความเกิดขึ้นเืงความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็รู้สติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าใจเธอนั้นแต่เพียงสัตรว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสัตรว่าเป็นที่อาศัยเล,ล็กเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย,มมย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือปาทานขันห้าอย่างนี้แลฟังบาลีแล้วรู้เรื่องไหมบาลีที่ต้องมาอ่านให้ท่านฟังก็เพราะว่าจะได้เปลืออคำที่ว่าผมเอาธรรมะ หามาสอนกันเองไม่ได้พูดกันตามในว่าประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองนี่เรื่องนี้ผมกลัวว่าการที่จะประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองมีกลัวจะต้องไปอยู่กับเทวทัตจึงนำมาว่าทำคำสอนก็ออกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นภาษาบาลี ีตัดไว้ได้พระไตรปีดกมากหะท่านฟังก่อนตอนนี้ก็มาว่าถึงสร้างความเข้าใจกัน <c oughs> ถ้าเราฟังภาษาวลีกันเป็นบุญนความเข้าใจน่าครัวจะไม่มีแน่เรือว่าไม่ได้เพราะท่านม่ฟังอยู่ท่านจะเป็นนักปราชก็ได้สำหรับในขันธบัพคือปาธานนขันนี้ เป็นวิปัสนาญาลวนไม่ใช่สมถาภาวนาเมื่อวานนิมนต์ยังเป็นสมถาภาวนาควบวิปัสนาภาวนาคือตั้งแต่อนาปาณบัพเป็นต้นมาถึงนิวรต์ทั้งควบทั้งสมถาะวิปัสนาร่วมกันนี่มาพอถึงขันธบ,บัปรูปาทันในขันธ์คือขันห้า คำว่าปาทานแปลว่าการเข้าไปยึดถืออันนี้พระพุทธเจ้าสอนไปนีิปัสนายานล้วนความจริงเรื่องขันห้านี้เราก็เข้าใจกันวันหนึ่งรูปคำว่ารูปมีมีสภาพอยู่สองอย่างคือมหาโพธรูปอย่างหนึ่งอุปาทายรูปอย่างหนึ่ง ถ้าผมจะไม่พูดให้มาละเอียดจะยุ่งไป,ปเปล่าๆ <c oughs> รูปก็มีสภาพที่เราสามารถจะเห็นได้ด้วยตา <c oughs> ฉันบอกสภาวะของรูปเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเนี่ยที่เราเห็นได้ด้วยตามันเป็นรูปและรูปนี้มีสภาวะเกิดขึ้นในเบื้องตน มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดท่านบอกว่าให้รู้จักอาการเกิดของรูปและการดับของรูปรูปที่มันจะเกิดเนี่เพราะอาศัยอะไรถ้าเป็นรูปคนรูปสัตว์เราก็เดากันแบบง่ายว่าอาศัยพ่ออาศัยแม่ มีพ่อมีแม่จึงมีลกูกเมื่อลูกเกิดขึ้นมามันก็มีรูปของลกูกนี่อย่างนี้เป็นรรประเภทกำปั้นทุกดิงเขาไม่ใช่กันนักปฏิบัติสมถะวิปัสนาเขาต้องหาเหตุว่ารูปที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ในเพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานและอุศลรกรรมเหตุสี่อย่างนี้มันเป็นปัจจัยให้เราเกิด เรื่องเวทนาสัญญาสังขารยิญงยานั้นมาเป็นเครื่องประกอบตัวสําคัญก็คือรูปแก้รูปตกก็แก้อย่างอื่นตกหมดว่าแก้เป็นที่อย่างแก้แค่รูปพอนินเลยที่เกิดรูปกินเลยคือความเศร้าหมองจิตคืออารมณ์เลวเตืนว่าความชั่วเป็นของดี ความดีเป็นของชั่วอย่างที่พระพุทธเจา้าตบอกว่าทุกคนจงเคารพในสินห้านี่มันเป็นเหตุเบื้องตนอย่าทำร้ายกันอย่าอย่าลักจะขโมยกันอย่าประพย่งความรักกันอย่าโกหกมัวเท็จยอย่าดึงสุราเมไรแต่เรากลับมีความรักชีวิตของเรามากกว่าชีวิตของบุคคลอื่น ชอบเอาชีวิตเขาง่คนอื่นมาเลี้ยงตัวเห็นได้ไง่ายๆฆ่าสัตว์มาเลี้ยงตัวเองตัวเองชีวิตเดียวแต่สัตว์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชีวิตเดียวค่าแล้วถ้าเขาจะมาฆ่าเราบ้างเราชอบใจไหมเราไม่ชอบถ้าเราไปฆ่าเขาเขาชอบไหมล่ะถ้าหากว่าท่านคิดว่าเขาชอบ ก็คงจะมีสติเกินร้อยเปอร์เซนเรียกว่าไม่บ้าก็บอทีนี้ความช่วยอย่างหนึ่งหญิงห็นง่างยๆก็ได้แก่การลักกันขโมยทำลายทรัพย์สินชับทรัพย์ของชาวบ้บบานถ้าเขาจะลักจะขโมยลระบ้างเราชอบไหมเราก็ไม่ชอบแต่เรายังทำมีการยืแดแย่งความรักของชาวบ,บ้าน เราชอบทำแต่เขามาทำกับเราบ้างเราชอบไหมเราไม่ชอบการโกโหกหมดเท็ดเราชอบโกหกคระจ้าใเขาฟังแต่เจ้าใเขาจะโกโกเราบ้างเราชอบไหมเราไม่ชอบการไร้สติสมัญญะมีสภาพเหมือนคนบ้าเราชอบไหมเราไม่ชอบแต่เรากินเหล้าแต่คนกินเหล้ามันก็คนบ้าดีๆไม่ใช่คนดีไร้สติสมัญญา ทำทุกอย่างขาดความละอายทั้งหมดนี่เป็นอันว่าอารมณ์กินเหลสกืออารมณ์ชั่วความสมองจิตที่สมองคือจิตที่ชั่วมันมีอยู่เป็นปัจจัยให้เราเกิดตันหายตัวหนึ่งคือความทาย,ยานอยากมีความโลภทะเยอทยานอยากได้ทรัพย์สินต่างๆมาโดยทา,ทยางทเจริ มีอีกอันหนึ่งเป็นปัจจัยให้เราเกิดอุปาทานอุปาทานคือการยึดมัน่นถือมัน่นว่าร่างกายของเรานี่มันจะทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยถ้าเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวเรายังคิดว่าเราต้องไม่แก่เมื่อร่างกายเริ่มแก่แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่แก่ บางทีแก่เกือบจะเดินไม่ไหวใจก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่แก่น,น้น้ำเข้าล่างกายมันไปไม่ไหวจริงๆชักจะเริ่มยอมแก่ขึ้นมาบ้างแต่ถ้าว่าก็ยังไม่คิดว่าเราจะตายมี่เป็นเรื่องอุปาทานตัวยึดมั่นถือมัน่นมีความหลงคิดว่ามันไม่ส่งตัวมันเป็นอารมณ์ที่ขานกับความเป็นจริง ก็ร่างกายเรามีความเกิดเกิขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ต้องมีความเสื่อมมาทงแล้วทำกลางมีการสลายตัวไปในะที่สุดแต่เราไม่ยอมคิดตามนั้นมีอารมฝืนอย่างนี้ท่า,า,านียกอบาทานนี่ก็ยังคิดต่อว่าไปว่าคนที่เรารักคนที่เราเคารพวัตถุที่เรารัก จะต้องอยู่กับเราตลอดไปตลอดการตลอดสมัยไม่เคยคิดว่าพ่อแม่ของเราจะต้องตายไม่เคยคิดว่าคนที่เรารักจะต้องตายและไม่เคยคิดว่าวัตถุทั้งหลายที่มีหามาได้มันจะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะส่งตัวเพราะไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> อันนี้ก็เป็นอุป,ปาทานตัวยึดมัน่นถือมั่นที่ฝืนความเป็นจริง นี่อากาสนนุนละกรับรว่อารมณ์จิตมันเร็วอย่างนี้แล้วใจาการกระทําที่ทําออกไปมันก็ทําแบบเร็วๆวาการที่จะพูดออกไปก็พูดแบบเร็วๆเพราะว่าวาจาก็ดีกายก็ดีมันอยู่ใต้ใต้ภายการบังคับของใจใจเป็นผู้สั่ง ี่ที่พระพุทธเจ้ากล่าว่าให้รู้ว่าการเกิดของรูปที่รูปมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมเมื่อรูปเกิดขึ้นมาแล้วเวทนามันก็ปรากฏคือความเสวยอารมณ์ที่รู้ว่าีนหนาวร้อนหิวก็หายปวดอุจาระปวดสาวะปวดไข้ไม่สบาย อย่างนี้มันเป็นเวทนาคือมันอาศัยรูปเป็นสำคัญถ้าไม่มีรูปเวทนามันก็ไม่มีมีสัญญาได้แก่ความจำจำดีบ้างจำชั่วบ้างสัญญาที่ยังมีมันได้ก็อ,อาศัยรูปถ้ารูปไม่มีเ็จแล้วสัญญามันก็ไม่มีนี่ผมจะอธิบายแบบยอ่อมีสังขารคือความคิด สังขารนี่แบ่งเป็นนเป็นสามอย่างเอาละเอาว่ากันง่ายๆนะคือสังขารคือความคิดในรมของความชั่วที่เรียกว่าปุญญาภิสังขารสังขารคิดวปานา่นในรมของความดีที่เรียกว่าปุญญาภิสังขารสังขารที่เป็นเอกคตารมเมื่อเวขคารมเป็นส่วนกลางเข้าส่งถึงผลิพานเรียกว่า เนินชาวิสังขาร <c oughs> นี่สังขารเพื่องความคิดนี่เราต้องการอยู่สองอย่างคือปุญญาวิสังขารกับเนนอนเนนชาวิสังขารอันดับแรกเราต้องการความคิดคือความคิดด้านดีอันหนึ่งไม่ละเมิดสินห้าสำหรับพระเนนไม่ละเมิดในสิ่งของตน <c oughs> รายการที่สองเราจะมีพมีอันสี่ครบถ้วนรยการที่สามเราจะระงับดิวรไม่ทำมายุ่งกับใจรายการที่สี่เราจะทรงกาลังใจให้มั่นอยู่ในรมบุรุลที่เรียกว่าสมาธิร่ยการที่ห้าความคิดของเราจะต้องพันใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงของขันห้าให้พบ แล้วก็มายึไม่ถือกันห้าว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไปนี่ว่าการทึ่งสงคัญนะแล้วตัวสุดท้ายคือวิญญาณว <c oughs> ิญญาณได้แต่ความรู้สึกวิญญาณตัวนี้ไม่ใช่จิตไอ้ที่บอกวิญญาณออกจากร่างอันนั้นมันเป็นจิตไม่ใช่วิญญาณวิญญาณตัวนี้จ,จ,จริงๆก็คืออารม ที่มีความรู้สึกสัมผัสของแข็งกระทบเรารู้ของแข็งกระทบหนักหรือเบาก็รู้ของอ่อนกระทบก็รู้เปรี้ยวก็รู้เค็มก็รู้หวานก็รู้เผ็ดก็รู้รู้สัมผัสการนิ่มนวลมันแข็งมันอ่อนมันเปรี้ยวมันเค็มมันเผ็ดมันเจ็บมันหนาวมันร้อนรู้อันนี้เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณตัวนี้มันติดอยู่กับร่างกายติดอยู่กับรูปถ้ารูปดับเมื่อไรวิญญาณตัวนี้มันก็ดับแต่ว่าที่เขาเรียกวิญญาณอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือจิตตัวนี้ไม่ดับเมื่อรูปพังลงไปเมื่อไรมันจะไปตามสภาวะของมันที่ทรงอยู่ในสมัยที่เป็นมนุษย์ที <c oughs> ่พระพุทธเจ้าให้ทรงฝึกใน สำหรับนังปาทานในขันให้ฝึกตัวนี้ให้ฝึกโตละทีแรกเราก็ละเบาๆาก่อนอย่าละให้มันหนักนักละแต่เพียงว่าหนึ่งสกายทิฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนมาเทมงกลางมีการสลายตัวบริสุทธิ์ด้วยเกิดแล้วก็แก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตาย มันตายแม่เราจําได้ว่าตายแล้วก็มีปัญญาคือ,อคือว่าสังขารใช้ตัวปัญญาในสังขารเอาตัวปัญญามาใช้ว่าถ้าเราเกิดมาแล้วเราตายทางที่เราจะไปมีกี่ทางเมื่อตายแล้วมีสามทางคือหนึ่งไปนะรกสกู่ทุกขติสองสู่สุกติมีมนุษย์ทวดาดาราฟรัม สามมิพานเราจะไปทางไหนเ <c oughs> ปน็นนามอันดับแรกเราก็ถือกฎสําคัญไว้ก่อนวัดยันเลที่สุดเราก็เป็นเทวดาให้ได้จากมนุษย์แล้วเราไม่ควรจะกลับมาเกิดเป็นคนใหม่ไม่ควรจะไปอบายภูมเพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์แล้วกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกกว่าจะมาเป็นคนก็ต้องผ่านความเป็นเปรต ผ่านแบบความแบสุรกายผ่านแบบแผ่านการแบบเสตียฉันก็แย่ด้วยว่านับเป็นแสงกลับกัวจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้เสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นไม่ดีอาการอย่างนั้นที่เป็นได้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีศีลห้าเป็นสําคัญเราขาดทานะบรมีเราขาดพามีฐานสี่ที่นั้นเราก็หาทางป้องกัน พระองค์สมเด็จพระทรงท่นานมาสัาสอนให้เราเป็นคนมีศีลเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์เพื่อ้องกันอบายภูมิเราจะมีทานการบริจาคเป็นการปลูกเมตตาความรักเพื่อความสุขของคลอื่นเพื่อหวังความเป็นมิตรเพื่อหวังความอยู่เป็นสุขร่วมกัน แล้วก็เราจะมีพเมีานสี่คือเมตตาความรักในคนในสัตว์กุณาความสงสารในคนในสัตว์อยู่เป็นปกติจะไม่เป็นศัตรูกับใครอารมใจจะเป็นสุขเราจะไม่ฉาเสียใครเมื่อใครได้ดีพรอยินดีด้วยช่วยความดีของเขาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อกรรมอันใดเข้ามาถึงเราเกินเหี้ยเกื้อกูลเกินที่แก้ไขได้เราจะไม่ดินดน้นรนเราจะวางเฉยยอมรับนับถือกฎของกรรมเว็นอน,นัว่าน้นเนอาเจรกนั้นเราก็ยอมรับนับถือคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการอย่างนี้เรียกว่าส่งความดีแบบเบาๆ รวมความสันส้นๆว่าเราคิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราต้องตายแน่แต่การตายคราวนี้เราไม่ยอมขาดุนไม่ยอมไปอาบายภูมิทั้งสี่ถ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีไม่ใช่มนุษย์แบบที่เราเป็นอยู่หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นเทวดาหรือพร แล้วก็ยอมรับนักถือตัวโดยใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุเจ้าความดีของวัฒธรรมความดีของพระสงฆ์ทรงสินห้บริสุทธิ์นั่มีพะนิพานเป็นอารมณ์คิดว่าความสุขสูงสุดคือพะนิพานเราต้องการจะทําอะไรทุกอย่างเราหวังนิพานอย่างเดียวไม่ต้องการผลตอบแทนในโลกปัจจุบัน ถ้าอารมณ์จิตกมันดาแต่พุทธบริษัททุกท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่ารเราเปลื้องขันห้าคู่ป,ปาทานได้แบบเบาๆยังเปลื้องได้ไม่มากแต่ว่าพุะธเท้จาทนบอกว่าอันดับนี้เป็นระโสดาบันในเมื่อเป็นมาโสดาบันแล้วการเกิดเป็นมนุษย์ก็มีกี่ชาติแล้วก็ไปิพาน ถ้าทรงอารมนี้ได้แล้วจงอย่าเพิ่งพอในความดีพิจารณาขันห้านี้นั่นแหละว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราขันห้ามันเป็นเรือนร่างที่ตัณหาสร้างขึ้นเดิมหน้าของธาตุสีแล้วก็มีวิญญาณในท้ายเข้ามาผสม แล้วก็มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุดขันห้าเต็มไปด้วยความสขปรกขันห้าเต็มไปด้ยความโสโครกไม่เป็นของที่น่ารักมีสภาพเหมือนซ้าศดตัดอารมณ์รักในขันห้าเสียหมดและได้กาม,มารมแณ้นอบรมกำลังใจเรื่อหนักพรหมีหันสี่ กำลังใจของเหล่านี้มีความรู้สึกจุดเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมดเราจะมีความรักในเพื่อนมนุษย์สัตว์เราจะมีความเมตตาสงสรยรุณาเพื่อนมนุษย์สัตว์นั่นเราจะให้ภัยแต่ความชั่วที่บุคคลอื่นกระทำเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ก็บวกกับมีความรู้สึกว่าในเมื่อร่างกายเขาเอาจะพังแล้วที่เขาทําให้เราไม่พอใจนั่นความจริงเขาทํากับขันห้าไม่ได้ทากับเราคือจิตเมื่อขันห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเขาจะด่าขันห้ามันก็เป็นเรื่องของขันห้าจิตไม่เกี่ยวเขาจะนินทาขันห้ามันก็เป็นเรื่องของขันห้าจิตไม่เกี่ยว เป็นอนุวัาอารมณ์ของเรานี้ตัดความโกรธเช้นได้ด้วยอำนาจภูมิหารสี่น่าศัยที่คิดว่าขันห้าไม่ทรงตัวเป็นสำคัญแล้ตัดกาจะตักกดตก,กามารมณเช้นได้คือรูปเปนรูปเสียงกินรสสัมผัสท,ที่ทำให้เกิดกาม,มารมีรอารมณ์ความใคร่ในเพศเช้นได้ด้วยอำนาจ เราสุภสัญญาตามที่กล่าวมาแล้วเห็นดีนว่ามันไม่งามถ้าอารมณ์จิตทรงตัวแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอนาคามีนี่เราค่อยๆตัดไปแบบนี้มันก็เป็นของไม่ยากเมื่อเป็นพระอนาคามีแล้วการเกิดตายจากความเป็นคนก็เป็นเทวดาอพยผม ที่ต้องกลับมาลำบากในความเป็นมนุษย์อีกมันไม่มีเพราะว่าเราจะนิพผ่านมนเิวดาหรือผมอถ้าจิตเข้าถึงความเป็นพระอนาคาม,มีเพียงเท่านี้ชื่อว่าช้างตัวใหญ่แล,ล้วลมมบไปเสัยได้แล้วเหลือแต่อารมณ์เล็กๆที่เรียกว่าเป็ปนปณิสัยเป็นอนุสัยคือตัวที่เนื่องอยู่ในใจนั่นก็คือหนึ่ง เราไม่ลหลงไหลไฝ่ฝันในรูปฌานและรูปฌานว่าเป็นของวิเศษแต่ว่าเราจะเกาะมันไวเป็นกําลังเพื่อห้มหั่นกินเลสตัวเล็กๆที่เหลืออยู่ให้สิ้นไปความดีในรูปฌานและรูปฌานยังมีอยู่รละการต่อไปมานะความถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาจะไม่มีในจิตของเราเราถือว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีฐานะหรือความรู้ต่างกันเพียงใดก็ตามทุกคนก็มีขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเหมือนกันเมียการสามสิบสองเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันตัดความถือตัวถือตนระหว่างคนกับคนและระหว่างคนกับสัตว์เสีย คิดว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเราสามารถจะเป็นเพื่อนกับคนเลวคนได้เราสามารถจะเป็นเพื่อนกับสตัตว์ที่ไร้ชั้นก็ได้โดยสายจิตที่เต็มด้วยความเมตตาปราณีนั้นวเราก็จะตัดอุตจักคืออารมณ์ฟุ้งนิดหนึ่งคือในฐานะที่เป็นพระอนาคามีบางทีจะมีอารมณ์ขี้เกียจขึ้นมานิดหนึ่งว่าเราพักแค่นี้ก็พอ ตายจากความเป็นคนแล้วเราเป็นเทวดาด้วยพรเราก็นิพพานบนนั้นแล้วก็วางภาระเสียเราตัดความพิกียรตัวนี้เสียว่าในเมื่อไหนไหนก็นนทําได้มันถึงแค่นี้แล้วก็ไม่ควรจะไปพักแค่เทวดาด้วยพรมุ่งพระนิพพานเป็นลมต้องการพระมิพพานเป็นจุดหมายปลายทางแล้วในที่สุดก็ตัดมีชาคือเห็นว่าร่างกาย ที่เกิดมามีสภาวะเต็มเปีความทุกข์ที่มันทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยตัณหาคือกามชฉันทะและแล้วก็อุตจตจะทะโทษได้แก่รูปราคานะและอรูปราคะรวไหมายความว่าเราแตกความพอใจในรูปประชาญและรูปประชาญ แ,แต่ตัดความพอใจในมนุษยสโลกเทวโลกและภพมโลกเสียมีความพอใจจุดเดียวคือผริพภัณฑ์เห็นว่าเทวดาและผมเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขราคะตัดความกำน,นัดยินดีในมนุษยสโลกเทวโลกและภพมโลกเห็นว่าเป็นดินแดนที่ยังเจียวผลิความทุกข์หาความสุขไม่ได้อารมณ์เรามีความหมายอย่างเดียวคือผลิตพันฑ์ และก็ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดไม่ยึดถือร่างกายของเราไม่ยึดถือร่างกายของคนอืน่นไม่ยึดถือสุสิ่งทุกอย่างในโลกว่าในโลกทั้งหมดนี้เราไม่ต้องการมันแม้แต่ร่างกายอันนี้เราก็เหมอาอนกันมันจะพังมาออไรก็เชิญถ้าองค์ใจของบรรดาท่านไหลทำได้อย่างนี้ทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคุกก่าวว่า,า,ขขรรา,วาตัดอุปาทานนักขันใชได้ เป็นอันว่ากำลังใจของท่านจบกิจในพุทธศาสนาอรารบรรดาท่านพโยคาวจรหลายวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อน,นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นให้คำพิจรารณาและภาวนาตามอธัธยาศัยและในวิยาบทที่ท่านต้องการ จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้ทำมพยาศัยจึงกว่าจะได้เวลาที่ตามตามวิถทนินสมควร